ใครที่หาสกินแคร์สามารถเลือกใช้ได้โดนัทแนะนำเอาอยู่นะคะ ผิวฟู นุ่มๆ เด้งๆ จุดด่างดำดีขึ้น ผิวอะกระจ่างใสขึ้น ฝ้าค่ะ ค่อนข้างจางลง เนี่ยผิวแล้วดีขึ้นขนาดนี้แล้วด้วยนะ แล้วก็ถ้าใช้ต่อเนื่องไปผิวต้องดีขึ้นอีกแน่ๆเลย สับสูตร Eucerin Radiance-Lift 3D serum และ Night Cream สูตรใหม่ แก้ปัญหาผิววัย 40 บวก รู้สึกผลลัพธ์ได้ใน 2 สัปดาห์เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DONUT BEAUTY BRAINS อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเจาะปัญหาเรื่องริ้วรอย แล้วก็ผิววัย 30 ปลายๆจนถึง 40 บวกนะคะ ว่าเราจะต้องแก้ปัญหาดีไงดี แล้วก็ผิววัยนี้มีปัญหาอะไรให้แก้บ้างค่ะ จริงๆในวัยตั้งแต่ 30 ปลายจนถึง 40 บวกเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกชัดเจนเลยก็คือริ้วรอยอ่ะมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราขยับหน้าใช่ไหมคะนอกจากนั้นนะคะความกระชับของผิวอ่ะก็จะน้อยลงมันรู้สึกว่าผิวหย่อนคล้อยมากขึ้น นอกจากนั้นจุดด่างดำมันก็จะเห็นได้ชัดผิวก็จะแห้งลงด้วย อันนี้ค่ะคือปัญหาที่เรามักจะเจอกันเลยในวัย 30 ปลายจนถึง 40 บวก ซึ่งวันนี้นะคะโดนัทมีสกินแคร์จาก Eucerin ที่แบบต้องเล่าจริง เพราะว่านอกเหนือจากการที่มีส่วนประกอบที่ดีอะค่ะเขามีผลงานวิจัย ซึ่งเป็นผลงานวิจัยที่ทำในคนไทยเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ 8 อาทิตย์นะคะริ้วรอยแบบเริ่มจาง ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ๋งยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักเรื่อง skin aging หรือว่าความแก่ของผิวกันก่อนดีกว่านะคะมีสัญญาณอะไรที่ทำให้เราได้เห็นว่าเนี่ยแหละผิวก็เริ่มไปละผิวเราเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีปัจจัยความแก่เนี่ยมันจะมาจากทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ถ้าภายในเนี่ยก็จะมาจากตามอายุของเราเมตาบอลิซึมตามปกติที่ใช้ในการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยนะคะ ที่เราเจอเยอะที่สุดเลยก็คือจะมาจากแสง UV แสง UV นี้เป็นตัวการหลักเลยที่ทำให้เกิดริ้วรอยนะคะและขอขึ้นชาร์ตนี้นะคะ กลไกการเกิดความแก่ชราของผิวหนัง โดยมี UV เป็นตัวกระตุ้น เวลาโยงลงมาเราจะเห็นคำว่า photo aging ทั้งสองขาเป็น photo aging ซึ่งถ้าย้อนขึ้นไปดูข้างบน เราจะเห็นว่าสิ่งที่กระตุ้นให้เกิด photo aging อ่ะมาจาก UV ซึ่งมาจากแสงแดด เราถึงบอกว่าทากันแดดต้องทาให้พอนะ เพราะว่าปัญหาผิวอ่ะเกิดจากแสงแดดเยอะมาก ซึ่งความแก่ของผิวหนังนะคะ นอกจากปัจจัยภายในภายนอกเนี่ยผสมผสานกันทำให้ปัญหาหนักเข้าไปใหญ่ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสรีระนะคะ แล้วก็โครงสร้างของผิว ซึ่งอย่างปัจจัยภายในเนี่ยจะทำให้แบบมีผิวที่บางลงนะคะ ผิวจะฝ่อลง พวกคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็แกกนะคะ ก็จะลดลงทำให้ความยืดหยุ่นของผิวเนี่ยค่ะ แย่ลง ส่วนปัจจัยภายนอกนะคะ ส่วนมากก็จะมาจาก photo aging นะคะ ก็เราก็จะเห็นเลยว่าผิวหยาบผิวแห้งผิวดูแก่ แล้วก็จะมีริ้วรอยร่องลึก มีจุดด่างดำริ้วรอยก่อนวัย วัยเรามันไม่ควรจะมีริ้วรอยขนาดนั้น แต่ถ้าเรามีริ้วรอยเยอะกว่าปกติเนี่ย ส่วนมากนะคะ ก็จะมาจากปัจจัยภายนอกหรือว่าแสงแดดนั่นเองค่ะ อีกอย่างนะคะ GAGs หรือว่าไกลโคซามิโนไกลแคนนะคะ ตัวสำคัญก็คือจะเป็นไฮยาลูรอน ตัวนี้นะคะก็จะลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งการลดลงของไฮยาลูรอนเนี่ยจะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าผิวเราไม่ค่อยอุ้มน้ำเหมือนเดิม จะไม่ค่อยอิ่มฟูเหมือนเดิม ก็คือเวลาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยทั้งไม่ชุ่มชื้นไม่อิ่มน้ำผิว ขาดความกระชับไปจนถึงมีจุดด่างดำมีริ้วรอยมี age spot นะคะ พวกนี้ทั้งหมดเลยจะเกิดขึ้นเพราะว่าไปตาม skin aging คือไปตามอายุนั่นเองนะคะ ซึ่งเข้ามาใน part ของ Eucerin ที่เราตื่นเต้นมากนะคะ ในไลน์ของเขานะคะจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ที่ 5 ตัว เจาะจงแก้ปัญหา 3 อย่างที่สำคัญเลยก็คือผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอย และจุดด่างดำเขาแบบโยงกลับขึ้นไปจริงๆเลยว่า skin aging ที่เจอปัญหามาคือ 3 อย่างเนี่ยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นนะคะในไลน์เนี่ยค่ะเขาจะโฟกัส 3 อย่างซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะคะ Eucerin Radiance-Lift 3D Serum นะคะ ต่อมานะคะก็คือจะมี Day Cream นะคะ ซึ่งจะมี SPF อยู่ที่ 30 แล้วก็ Night Cream นะ นอกจากนั้นก็จะมี Eye Cream ที่ SPF อยู่ที่ 15 Hand Cream ก็มี SPF ที่ 30 นะคะ ซึ่งถ้าเราดูตามชาร์ตเราจะเห็นเลยว่าเขามีส่วนประกอบที่ร่วมกัน 2 ตัวที่ชัดเจนเลยก็คือ 2x Hyaluron นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Arctiin แล้วขอเล่าส่วนประกอบที่มีความเด่นของเขาเลย ก็คือจะมี 2x Hyaluron Hyaluron เนี่ยหลักๆ แล้วจะทำให้ผิวเราอิ่มฟูดูกระชับ ถ้ายิ่งมีเพียงพอริ้วรอยดูตื้นผิวดูฟูดูอิ่มน้ำนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมาก เขาก็เลยใช้การผสมผสานไฮยาลูรอนอยู่ที่ 2 ขนาดโมเลกุล ด้านบนสุดจะเป็นขนาด 2,000 กิโลดาลตันนะคะ นี่จะเป็นขนาดใหญ่เพื่อที่ช่วยปกคลุมข้างบนผิว แล้วก็ดึงความชุ่มชื้นจากอากาศเข้าสู่ผิว นอกจากนั้นนะคะ การปกคลุมเนี่ยจะทำให้ลดการสูญเสียน้ำออกจากผิวด้วย ผิวก็จะมีความชุ่มชื้นอิ่มฟู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือริ้วรอยก็จะดูจางลงค่ะ ส่วนอีกขนาดนะคะจะเป็นไฮยาลูรอน 52 กิโลดาลตัน เห็นไหมคะว่าไซส์มันจะแบบต่างกันเลยจาก 2,000 มา 52 52 นี่จะมีขนาดเล็กลง เพราะฉะนั้นนะคะก็สามารถซึมได้ลึกขึ้นในผิวชั้นบนของเราเนี่ยแหละค่ะ การที่ซึมได้ลึกขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยค่ะมีความตึงฟูแล้วก็เด้งกระชับขึ้นนั่นเองนะคะ เมื่อมีการใช้ไฮยาลูรอน 2 ขนาดโมเลกุลแบบนี้นะคะก็จะช่วยส่งเสริมกันในแต่ละชั้นผิวทำให้ผิวเราเนี่ยคะรู้สึกว่ามันอิ่มฟูหลังจากที่ใช้ แล้วก็ผิวดูเรียบตึงแล้วก็รู้สึกกระชับค่ะ เพิ่มเรื่องไฮยาลูรอนนิดนึงนะคะไฮยาลูรอนเนี่ยจริงๆเราเจออยู่ในผิวเราอยู่แล้วค่ะ แล้วมันก็จะลดลงตามวัย มันสามารถอุ้มน้ำมากกว่าน้ำหนักตัวอยู่ที่1,000เท่าเลย เมื่อมีการอุ้มน้ำเนี่ยก็จะทำให้แบบผิวมันฟูมันเต่ง เราได้รับจากการทานะคะที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นความอิ่มฟู เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไฮยาลูรอนแบบทาลงไปเนี่ยก็จะรู้สึกได้ชัดเจนเหมือนกันค่ะ ตัวต่อมานะคะ ส่วนประกอบที่ไม่ค่อยได้เจอในสกินแคร์ไหนเลยนะคะ ก็คือ Arctiin ตัวนี้นะคะเป็นตัวเด่นเลย มีผลในด้าน antioxidant ที่ดีมาก ช่วยทำให้ผิวเราอะมีความยืดหยุ่นกระชับมากขึ้น ผลงานวิจัยจาก Beiersdorf นะคะ รับรองมา 2 ด้านนะคะ ผลใน in vitro นะคะ หรือว่าในหลอดทดลองเนี่ย พบว่ามีความสามารถในการกระตุ้นคอลลาเจน ก็ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นขึ้นได้ดี นอกจากนั้นนะคะ ยับยั้ง 2 ตัวคือ interleukin 6 แล้วก็ TNF alpha นะคะ2ตัวนี้จะก่อให้เกิดการอักเสบ กระตุ้นการเสื่อมสลายของคอลลาเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปยับยั้ง 2 ตัวเนี่ยมันก็จะมีผลดีในการยับยั้งการเสื่อมสลายของคอลลาเจน บวกกับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผิวก็จะมีความอิ่มฟูแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับการทดลองที่ 2 นะคะในอาสาสมัครค่ะ เขาจะมีการทาครีมที่มีส่วนผสมของ Arctiin 12 week นะคะ แล้วก็มาลองเช็คดู พบว่ามีการกระตุ้นการสร้าง procollagen แล้วก็ hyaluron synthase มีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้น แล้วก็มีการสร้างไฮยาลูรอนมากขึ้น แล้วก็ยังพบว่าตีนกาจางลง เทียบกับด้านที่ไม่มีตัว Arctiin extract อยู่ข้างในตำรับค่ะ สรุปว่า Arctiin นะคะมีผลในด้านการช่วยเสริมสร้าง structure ผิว ลดริ้วรอย เหมาะสำหรับผิวที่เริ่มมีอายุค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีสารสำคัญชนิดหนึ่งที่เจอในทุกสูตร ยกเว้นสูตร Eye Cream จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Thiamidol นั่นเอง ถ้าพูดถึง Eucerin ก็ต้องมี Thiamidol ตัวนี้เกิดจากการเสาะหาสารที่เป็นเลิศทางด้าน whitening มาทั้งหมด 50,000 ตัวเลยนะคะ พบว่าตัว Thiamidol เนี่ยค่ะคือตัวที่ดีที่สุด เมื่อเอาไปใช้กับผิวมนุษย์นะคะ สามารถยับยั้งไอตัว age spot นะคะจุดด่างดำที่มาตามวัย ฝ้ากระเริ่มต้นที่ 4 อาทิตย์นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ดีที่สุดเลยที่ 12 อาทิตย์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะหวังผลในด้าน whitening แล้วก็ลดจุดด่างดำได้ด้วย เล่าส่วนประกอบพระเอกเป็นนางเอกกันไปแล้วนะคะ เรามาดูส่วนประกอบเต็มของทั้งสูตรกันดีกว่าค่ะ เป็นส่วนประกอบของตัวนี้เลยค่ะ Eucerin Radiance-Lift 3D Serum ไฮไลท์คำว่า Glycerin แล้วก็โซเดียม hyaluronate นะคะ คู่นี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยดึงน้ำจากอากาศเข้าสู่ผิว Glycerin นะคะเป็น strong humectant เลย คือเป็นตัวที่ดึงน้ำจากอากาศเข้าสู่ผิวได้ดีมาก ถ้าเราใช้ช่วงที่ผิวกำลังหมาดๆนิดนึงนะคะ จะทำให้สามารถอุ้มน้ำในผิวได้โซเดียม hyaluronate ใช่ไหมคะ นี่คือไฮยาลูรอน ต่อมานะคะก็คือจะเป็นกลุ่ม emollient นะคะ ที่ช่วยเติมเต็มร่องผิวนะคะทำให้ผิวมีความนุ่มลื่น ลดการสูญเสียน้ำออกจากผิว ต่อมานะคะ ในกลุ่มต้านริ้วรอยอย่างที่เราเล่าไปนะคะ ก็คือต้องเป็น Arctiin แน่นอนนะคะ whitening หรือว่าปรับให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะ ในสูตรก็มี Thiamidol นะคะ ถ้าเราดูต้นสูตรเลยเราจะเห็นคำว่า octocrylene อันนี้เป็น sunscreen agent นะคะ คือเป็นส่วนประกอบในด้านการกันรังสี UV แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ butyl methoxy dibenzoyl methane นะคะ ตัวนี้คือ avobenzone สำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ ช่วยป้องกันรังสี UV นอกจากจะป้องกันตัวตำรับหรือว่าตัวเซรั่มอะค่ะจากรังสี UV แล้วก็คือจะสามารถป้องกันให้ผิวเราได้ด้วย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาใส่ในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง การที่ป้องกันผิวอีกหนึ่งขั้นเนี่ยถือว่าเป็นส่วนจำเป็น เพราะว่าอย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นเลยว่า photoaging เนี่ยมันมาจากแสงหลายๆ คนอาจจะทากันแดดไม่พอ หรือว่าอาจจะทากันแดดไม่ถึงปริมาณหรือลืมทากันแดดไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในส่วนประกอบเราจะเห็นเลยว่าเขามีส่วนประกอบของตัวกันรังสีได้ดีมากเลย อย่างตัวนี้ก็มี SPF เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้เสริมการกันแดดในชีวิตประจำวันของเราได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ยังไงเราก็ต้องทากันแดดด้วยนะคะ เสริมให้ครบด้านอย่าพึ่งแต่กันแดดในนี้อย่างเดียวนะคะ ในสูตรนะคะก็ยังจะมีกลุ่ม calming ตัวที่เราเจอกันบ่อยๆเลยก็คือ Licochalcone A นะคะ ตัวนี้จะมีผลในด้านปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วเราจะเจอส่วนประกอบตัวเนี้ยในสกินแคร์ของ Eucerin หลายๆตัวเลย ซึ่งได้ผลดีมากๆค่ะ นอกจากทำให้ผิวรู้สึกสงบแล้วก็สบายแล้วนะคะ การ calm ผิวเนี่ยก็จะมีผลดีในด้านการที่ ลดการกระตุ้นการเกิดจุดด่างดำสำหรับ antioxidant ในสูตรนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ตัว tocopherol ตัวนี้จะเป็นวิตามิน E glucosyl rutin นะคะ แล้วก็ isoquercetin นะคะสำคัญมากเลยนะคะ ในการที่ใช้สกินแคร์เราควรจะต้องมี antioxidant ทุกๆวันนี้ที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะเจอสารก่ออนุมูลอิสระเยอะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี antioxidant เนี่ยจะเป็นผลดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาเรามาสับสูตร night cream ตัวใหม่กันนะคะ มาดูตามส่วนประกอบกันเลยค่ะ ตามส่วนประกอบนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มให้ความชุ่มชื้นผิวหรือว่า humectant เนี่ยนะคะ ในสูตรก็จะมีกลีเซอรินแล้วก็โซเดียมไฮยาลูโรเนตเช่นกันนะคะ 2 ตัวเนี่ยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดี ผสมผสานปุ๊บ แล้วก็จะดึงความชื้นจากอากาศเข้าสู่ผิวได้ดีทำให้ผิวเราชุ่มชื้น อิ่มฟูริ้วรอยดูจาง แล้วรู้สึกแบบผิวกระชับด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะมีคำว่า panthenol แล้วก็ pantolactone สำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มโปรวิตามิน B5 ที่เน้นเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ส่งเสริมให้ปราการผิวหรือว่าเกราะป้องกันผิวเราแข็งแรงขึ้น ช่วยลดการสูญเสียน้ำออกจากผิวนะคะ ต่อมาใน part ของ emollient นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ cetearyl alcohol นะคะ ตัวนี้เน้นให้ความชุ่มชื้น เติมร่องผิวแล้วก็ให้ความนุ่มลื่นนะคะ ต่อมาก็คือจะเป็น shea butter นะคะ ช่วยเพิ่มความนุ่มลื่นให้กับผิว แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่พบว่าการใช้ shea butter เนี่ยจะช่วยทำให้ปราการผิวเราแข็งแรงขึ้นได้ด้วย สูตรนี้ก็จะพิเศษตรงที่มี argan oil นะ มีกรดไขมันดีคือเป็นโอเมก้า 6 9 แล้วมีสเตียรอลช่วยเพิ่มความนุ่มลื่น ชุ่มชื้น มีผลในด้าน antioxidant แล้วก็ต้านริ้วรอยได้ด้วยค่ะสำหรับในกลุ่ม emollient เนี่ยนะคะ นอกจากให้ความชุ่มชื้นนุ่มลื่นแล้วนะคะ ก็ยังปกป้องผิวลดการสูญเสียน้ำออกจากผิวทำให้ผิวเราชุ่มชื้นยาวนานนะตอนกลางคืนที่เราจะต้องนอนในห้องแอร์นะคะ ที่จะสูญเสียความชุ่มชื้นออกไปได้ง่าย ก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะช่วยรักษาสภาพความชุ่มชื้นของผิวเราเช้ามาเรายังรู้สึกว่าผิวเราเด้งๆชุ่มชื้นอยู่ค่ะ ต่อมานะคะในด้าน anti aging นะคะ ตัวหลักอย่าง Arctiin ช่วยทำให้ผิวเรามีความยืดหยุ่นขึ้น เสริมสร้างคอลลาเจนในผิวนะคะ แล้วก็ลดการเสื่อมสลายของคอลลาเจน กระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนในผิวได้อีกด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่สำคัญในสูตรนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้เจอในตัวเซรั่มนะคะ ก็คือจะเป็นครีเอทีนนะคะ เป็นกรดอะมิโน เป็นตัวตั้งต้นของอะดีโนไซน์เพิ่มพลังงานให้กับผิว พบว่ามีผลในด้าน anti aging นะคะ หรือว่าต้านริ้วรอยให้เราได้ด้วยค่ะสำหรับในด้าน whitening นะคะเราเจอ 2 ตัวนะคะ ก็คือ Tego Cosmo C 250 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่มีผลในด้าน whitening ที่ดีมากนะคะ ข้อมูลจากทางผู้ผลิตตัวหนึ่งก็คือ Thiamidol นั่นเองนะคะ เขาจะผสมผสาน whitening 2 ตัวเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิว นอกจากนั้นในด้าน antioxidant นะคะ เราก็จะเห็นคำว่า tocopherol นะคะ นั่นก็คือวิตามิน E นั่นเองค่ะ อย่างที่นัดเกริ่นไปต้นคลิปนะคะ ว่านอกจากส่วนประกอบที่น่าสนใจแล้วนะคะ เขายังมีการทำวิจัยในคนไทย 25 คนนะคะ โดยรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงราชธรปัญจประทีปอาจารย์แผนกผิวหนัง ภาควิชาอายุรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งวิจัยถึงด้านประสิทธิผลของ Eucerin Radiance-Lift 3D Serum ร่วมกับการใช้ Night Cream สูตรใหม่ในผิวหน้าที่แก่จากแสงหรือว่า Photo Age Skin ทำการวิจัยในอาสาสมัครที่เริ่มมีริ้วรอยตอนขยับหน้าไปจนถึงตอนที่อยู่เฉยๆแล้วก็มีริ้วรอย หลักๆจะประเมิน 3 ด้าน 1 ก็คือด้าน Skin Firming 2 Wrinkle Reduction 3 Age Spot Reduction สำหรับวิธีการทดสอบนะคะ เขาก็จะแบ่งครึ่งหน้าเลย ข้างที่ 1 นะคะ เขาจะให้ทาทั้งหมด 4 ชิ้นเลยก็คือ Eucerin Sun Protection Sun Dry Touch Acne Oil Control SPF 50 บวก PA 3บวก อันที่ 2 นะคะ Eucerin Hyaluron Radiance Lift Filler 3D Serum อันที่ 3 นะคะ ใช้ Eucerin Hyaluron Filler Elasticity Day Cream ชิ้นที่ 4 นะคะ เขาก็จะให้ใช้ Night Cream ตัวใหม่นั่นเองค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ครึ่งที่ 2 เนี่ย เขาก็จะให้ทาตัวกันแดดเหมือนกันเลย คือ Eucerin Sun Protection Sun Dry Touch Acne Oil Control SPF 50 PA 3บวก อันที่ 2 นะคะ ก็ใช้เป็น Eucerin Hyaluron Radiance Lift Filler 3D Serum เหมือนกันนะคะ แต่ชิ้นที่ 3 เนี่ยเขาให้ใช้แค่ Hydrophilic Cream หรือว่าเป็นครีม base ธรรมดา ไม่ได้มี Active Ingredients นะคะ ซึ่งต่างกันนะคะ เพราะว่าด้านนี้ได้ใช้ทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Cream เลย ส่วนอันนี้ใช้เป็นแค่ Hydrophilic Cream นะคะ ซึ่งผลปรากฏว่าหลังจากที่ 8 อาทิตย์นะคะจะเห็นผลได้ชัดที่สุดเลย ต้องขึ้นรูปให้ดูเลยว่า คนที่ทาครบลายเนี่ย มีตั้งแต่ตัวกันแดด Hyaluron Radiance Lift Filler 3D Serum Day Cream Night Cream เนี่ย ชัดเจนมากเลยว่าความยืดหยุ่นผิวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ความ firm ความกระชับของผิวอะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แปลว่าอะไร แปลว่าเทียบกับด้านที่ไม่ได้ทาทั้งหมดทุกอย่างครบลายเนี่ย ด้านที่ทาครบลายผิวยืดหยุ่นขึ้นอย่างชัดเจนเลย นอกจากนั้นนะคะ ยังจะเห็นได้ชัดเลยว่าจุดด่างดำตามวัยคือ age spot เนี่ยลดลง สีผิวดูอ่อนลง นี่จากรูปก็ยิ่งเห็นชัดเลย ริ้วรอยดูลดเลือนลง ตัว photo aging score นะคะ จาก 6 ทั้ง 2 กลุ่มนะคะ ลดลงมาเท่ากันเลย เหลืออยู่ที่ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องจุดด่างดำความไม่กระชับมีริ้วรอยของผิวนะคะ นี่คือวางใจได้เลยเนาะ เพราะว่าแบบผลงานวิจัยมันออกมาชัดเจนขนาดนี้นะคะ ภาพของอาสาสมัครนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าผิวอะกระจ่างใสขึ้น ตัวจุดด่างดำที่อยู่ตรงข้างๆแก้มหรือว่าตรงฝ้าค่ะ ค่อนข้างจางลงค่อนข้างชัดเลย ตรงที่มีใต้ตาส่วน part ของใต้ตาที่จะมีริ้วริ้วริ้วอะจางลงนะคะ อันนี้คือเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจมากเลย ต่อมานะคะเป็นคนผู้หญิงนะคะ ก่อนที่จะใช้แล้วก็week ที่ 8 นะคะ สิ่งที่ชัดเจนสำหรับเคสนี้นะคะ ก็คือจุดด่างดำทุกคนดูจุดด่างดำสิว่ามันจางลงมากเลยแล้วผิวหน้าดูสว่างขึ้นนะคะ เฉดผิวอะสว่างขึ้นชัดเจนเลยนะคะ และสำหรับท่านที่ 3 นะคะ เท่าที่เราเห็นนะ รู้สึกว่าความไม่สม่ำเสมอของผิวอะดีขึ้นเลย จากที่ปกติแล้วคือผิวท่านอาสาสมัครท่านนี้จะดูขาวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเหมือนปื้นนิดนึงตรงช่วงแก้ม แต่ภาพหลังจากที่ 8 อาทิตย์ผ่านไป ดูสม่ำเสมอมากขึ้น ผิวดูใสขึ้นนะคะ ริ้วรอยที่อยู่ตรงขอบใต้ตาค่ะ ก็ดูจางลงดูดีขึ้นเลยละค่ะ ก็นอกจากนั้นนะคะ เขาจะให้อาสาสมัครประเมินตัวเองด้วยว่าเป็นยังไงบ้างใช้ไปนะคะ พบว่า 100% เลย เขาประเมินว่าผิวยืดหยุ่นขึ้นจริง 100% บอกว่าผิวดูสดใสขึ้น 98% นะคะบอกว่าจุดด่างดำเนี่ยลดเลือนลงชัดเจนเนี่ยภายใน2 วีคแล้วก็ 100% เลยบอกว่าจุดด่างดำเนี่ยลดเลือนลงเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องที่4 วีคนะคะแล้วเขาก็ดูความพึงพอใจของ patient นะคะก็พบว่าสูงมากเลยทั้ง2กลุ่มแต่ว่ากลุ่มที่ใช้ครบลายนะคะจะมีความพึงพอใจมากกว่าจากความเห็นของอาสาสมัครแล้วเรามาดูความเห็นของโดนัทเองบ้างดีกว่านะคะคือโดนัทได้ใช้มาเป็นระยะเวลา1 เดือนแล้วได้ตั้งแต่ที่ไทยและหลังจากนั้นนะโดนัทพกไปที่ไต้หวันช่วงปีใหม่นะคะแล้วก็โดนัทก็ไปอีกไปที่ญี่ปุ่นนะคะอันดับแรกเลยเนื้อสัมผัสอะต้องดีจนกระทั่งที่เรารู้สึกว่าเราสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วความชุ่มชื้นจะต้องเพียงพอไม่ว่าอากาศจะแห้งหนาวแบบติดลบนะคะคือที่ไต้หวันเนี่ยจะไม่ได้หนาวมากแต่จะชื้นแล้วจะมีฝนแล้วมันจะแบบเหนอะหนะแล้วได้ลองใช้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเอาอยู่นะคะมีความรู้สึกว่าผิวยังชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะผิวใดๆนะคะส่วนโดนัทไปที่ญี่ปุ่นติดลบเลยไปถึงปุ๊บเนี่ยจำได้เลยว่ารู้สึกว่าผิวมันมีความแห้งกว่าปกติอันนี้โดนัทใช้โดนัทลง story ด้วยนะว่าลองใช้ดูจะไหวไหมนะคะว่าที่อากาศขนาดนั้นนะแห้งๆขนาดนั้นจะเป็นยังไงสรุปว่าไหวนะคะและได้ลองใช้ทั้งคู่คือ Eucerin Radiance-Lift 3D Serum กับตัว Night Cream สูตรใหม่ผลปรากฏว่าใช้แล้วอยู่เนื้อสัมผัสมันเป็นตัวที่ทำให้เราจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อส่วนหลักเลยแหละซึ่งโดนัทก็ได้ add ลงไปใน skincare routine ปกติแล้วก็ชอบมากนะคะแล้วก็จะเน้นใช้ตัวเนี้ยกลางวันมีกันแดดด้วยเนาะก็ใช้ก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทากันแดดทับส่วนกลางคืนเนี่ยจะเน้นตัวนี้เน้นๆเลยค่ะใช้ปิดท้ายในการบำรุงเนื้อดีเนื้อนุ่มเกลี่ยดีเกลี่ยง่ายสบายผิวสุดๆสำหรับ part หนึ่งที่นัทว่าพิเศษก็คือตัว Eucerin Radiance-Lift 3D Serum เขามีสารกันแดดมานะว่าทาง Eucerin เนี่ยค่อนข้าง concern ใส่ใจเรื่องการกันรังสี UV มากเลยหลายๆคนอย่างเราอะนะคะอยู่ในประเทศไทยเราเจอแดดกันตลอดทั้งปีเลยไม่มีหน้าหนาวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการกันรังสี UV ให้เพียงพอเนี่ยถือเป็น part ที่สำคัญมากบางทีในบางวันอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราอะทากันแดดไม่พอการเสริมเข้ามาในเซรั่มของเราเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเกราะการป้องกันแสงอะที่มันจะเป็นตัวการหลักสำคัญที่จะทำให้ผิวเราเสียหรือว่าแบบผิวเรามีริ้วรอยนะคะซึ่งส่วนนี้นะว่าเป็นส่วนที่ดีสิ่งที่สัมผัสได้นะคะใน part ความรู้สึกคือผิวฟูคือมันจะจับแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันมีความฟูอะค่ะนุ่มๆเด้งๆฟูๆขึ้นมานะคะจุดด่างดำดีขึ้นนะคะเห็นได้ชัดพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจางลงรู้สึกประทับใจนะคะแต่ว่าในเรื่องของริ้วรอยต่างๆอะโดนัทก็จะเป็นริ้วรอยประเภทที่อยู่ธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะไม่เห็นริ้วรอยนะคะสำหรับริ้วรอยโดนัทยังไม่ ไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงชัดเจนขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกนะมันต้องใช้อย่างน้อยคือ 8 week เป็นต้นไป แต่ว่าถ้าใครใช้อยู่อยากให้ถ่ายรูปเทียบ ตั้งแต่ก่อนมาที่ 2 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ 8 อาทิตย์ แล้วก็ 12 อาทิตย์ลองเทียบไปเรื่อยๆเราก็จะมีกำลังใจในการใช้มากเลยว่าเนี่ยผิวเราดีขึ้นขนาดนี้แล้วด้วยนะ แล้วก็ถ้าใช้ต่อเนื่องไปผิวต้องดีขึ้นอีกแน่ๆเลย ดังนั้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองด้วยว่าเวลาใช้แล้วเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับส่วนประกอบนะคะก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ถือว่าเอาส่วนประกอบทั้งหมดมาลงอุดรอยรั่วให้เราเรียบร้อยแล้ว Study ก็มีชัดเจนแล้วเราอุ่นใจแล้วว่าเมื่อมีการใช้ต่อเนื่องตามผล Study แล้วอะเราจะสามารถคาดหวังผลได้ ลืมบอกเลยว่าใครที่หาสกินแคร์ในด้าน anti aging นะคะสามารถเลือกใช้ได้ แต่ว่าก็จะมีเคสที่ทำหัตถการคู่นี้นะคะ สามารถใช้ร่วมกับการเราไปทำหัตถการมา แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยบำรุงในระยะยาวได้ด้วยค่ะโดนัทแนะนำคู่นี้เลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็ต้องมา part ที่บอกโปรดีๆสำหรับ followers ของโดนัทนะคะ ก็คือ Promotion ซื้อ 2 แถม 1สำหรับตัว Eucerin Radiance-Lift 3D Serum ขนาด 30 ml นะคะ เมื่อซื้อคู่กับ Night Cream ไซส์นี้นะคะ 50 ml จะได้รับ Eye Cream ที่มีขนาดไซส์จริง 15 ml ไปเลยนะคะ มูลค่าอยู่ที่ 1,950 บาทค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภานะคะ ที่ Boots Watsons แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียในการเลือกสกินแคร์เพื่อดูแลปัญหาเรื่องริ้วรอยของตัวเอง หรือว่าคนใกล้ตัวนะคะสำหรับใครมีปัญหาหรือว่ามีคำถามเรื่องผิวเรื่องอย่างอื่นนะคะ สามารถสอบถามใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวโดนัทจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ